สวัสดีครับ FC ทุกท่านมาแล้วนะครับ ช่องปัณณทัต 7824 คำเตือนนะครับ ข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการทำสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขดับบนล่างนะครับ ของงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับ สไลด์แรกนะครับก็เป็นเลขดับนะครับ น่าจะเป็นเลขดับบนนะครับ FC ทุกท่านของแอดคูณเห็น 2 งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านได้ทั้ง 2 งวด งวดล่าสุดให้ 8 ดับบนนะครับ สลากออก 530 ก็ดับบนผ่าน สำหรับวันนี้แอดคูณเห็นก็ให้ 6 ดับบนทุกหลักนะครับ อยู่ที่ FC นะครับ หรือจะให้ดับ 2 ตัวบนก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก 10 บน เลขดับหลักหน่วยบนของแอดรามอินทรานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้ดับผ่านทั้ง 10 บนหน่วยบนนะครับ ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ดับหลัก 10 บนหลุดไป 1 งวด ดับหลักหน่วยบนหลุดไป 2 งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดรามอินทราให้ 6 ดับหลัก 10 บน และให้ 9 ดับหลักหน่วยบนนะครับ ต่อไปก็เป็นดับ 3 ตัวบนตรงโต๊ดของแอดรามอินทรา งวดที่ผ่านมาก็ดับ 3 ตัวบนผ่านนะครับ ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสถิติย้อนหลัง ดับ 3 ตัวบนหลุดไป 1 งวด สำหรับวันนี้แอดรามอินทราให้ดับ 3 ตัวบน ก็มีเลขดับ 058 189 201 314 427 634 756 869 927 นะครับ ต่อไปก็เป็นดับแต้ม 3 ตัวบนนะครับ ดับแต้ม 3 ตัวบนจะมี 2 ใบ 2 สูตรของแอดรามอินทราเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับแต้มบนผ่านได้ทั้ง 2 ใบ 2 สูตรนะครับ ซึ่งใบแรกถ้าดูตามสถิตินะครับ ดับแต้มบนหลุดไป 2 งวดนะครับ ใบที่ 2 ก็ดับแต้มบนหลุดไป 2 งวดเหมือนกัน สำหรับวันนี้นะครับก็ให้แต้ม4แต้ม9แต้ม4แต้ม9ดับแต้มบน ต่อไปก็มาดูดับแต้มล่างดับแต้ม2ตัวล่างของแอดรามอินทรา งวดที่ผ่านมานะครับให้แต้ม3แต้ม7ดับแต้มล่างหวยออก62ก็เท่ากับแต้ม8ก็ดับแต้มล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าดู ข้อมูลย้อนหลัง ดับแต้มล่างหลุดไป1งวดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ซึ่งแอดรามอินทราให้แต้ม1แต้ม9ดับแต้มล่าง ต่อไปก็เป็นดับบนทุกหลักนะครับดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของแอดสายลมเหนือ ถ้าดู2งวดที่ผ่านมานะครับ สามารถดับบนผ่านได้ทั้ง2งวด งวดล่าสุดให้4ดับบนก็ดับผ่านนะครับ สลากออก530สำหรับวันนี้แอดสายลมเหนือ ก็ให้6นะครับดับบนทุกหลัก6ไม่น่ามาบน ต่อไปก็เป็นดับแต้มหลัก10หน่วยบน หรือว่าดับแต้ม2ตัวบน ของแอดสายลมเหนือ งวดที่ผ่านมานะครับ ให้แต้ม2ดับแต้มหลัก10หน่วยบนก็ดับผ่านนะครับ สลากออก30ก็เท่ากับแต้ม3สำหรับวันนี้แอดสายลมเหนือ ก็ให้แต้ม6นะครับดับแต้มหลัก10หน่วยบน ก็มีเลขดับ 0 6 6 0 1 5 5 1 2 4 4 2 3 3 8 8 7 9 9 7 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขห้ามซื้อนะครับเป็นเลขดับ3ตัวบนตรงโต๊ดของแอดสายลมเหนือเหมือนเดิม2งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับ3ตัวบนผ่านได้ทั้ง2งวดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแอดสายลมเหนือก็ให้เลขห้ามซื้อมาแล้วนะครับให้ดับ3ตัวบนตรงโต๊ดก็มีเลขดับ0 2 5 1 2 5 2 2 5 3 2 5 4 2 5 เป็นต้นนะครับ ก็คือให้ ดับคู่โต๊ด25นะครับคู่โต๊ด25ไม่น่ามา ต่อไปก็เป็นดับ 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะครับดับ 3 ตัวบนตรงโต๊ด ของแอดขุนแผนนครพนมนะครับ จะให้มา2ชุดด้วยกันชุดนี้เป็นชุดแรก งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับ3ตัวบนผ่านนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแอดขุนแผนนครพนมก็ให้ดับ3ตัวบนมา ทั้งหมด200ชุดด้วยกันนะครับ ถ้าดูตามนี้ก็คือให้แต้ม2แต้ม3นะครับดับแต้มบน ต่อไปก็เป็นดับ3ตัวบนอีก1ชุดนะครับดับ3ตัวบนตรงโต๊ดของแอดขุนแผนนครพนม งวดที่ผ่านมานะครับก็สามารถดับ3ตัวบนผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดขุนแผนนครพนมก็ให้ดับ3ตัวบนมาทั้งหมด200ชุดเหมือนเดิมนะครับเหมือนชุดที่ผ่านมา ถ้าดูตามนี้ก็คือให้แต้ม5แต้ม6นะครับให้แต้ม5 6ดับแต้มบนนะครับ FC ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับเลขดับล่างของแอดพฤหัส งวดที่ผ่านมานะครับให้4ดับล่างสลักออก62ก็ ดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้นะครับแอดพฤหัส ก็ให้1นะครับให้1ดับล่าง1ไม่น่ามาล่างนะครับเป็นเลขดับของแอดพฤหัส ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับเลขดับหลักสนิทล่าง ไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโน สองงวดที่ผ่านมาสามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวด งวดล่าสุดให้8ดับล่างก็ดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ก็ให้5ดับล่าง ให้5ดับหลักสนิทล่างนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับเลขดับหลักหน่วยล่างเท่านั้นของแอดหลวงปู่ชัย3งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับหลักหน่วยล่างผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้9ดับที่หลักหน่วยล่างก็ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดหลวงปู่ชัย ให้6ดับที่หลักหน่วยล่างนะครับ ส่วนเลขดับหลัก10ล่างแอดลงให้แล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมา ต่อไปก็เป็นดับคู่ล่างนะครับเลขดับ2ตัวล่างของแอดดั่งเม็ดทรายนะครับ ถ้าดู วันที่ผ่านมาก็สามารถดับคู่ล่างผ่านนะครับ สูตรนี้ใบนี้ยังไม่หลุดนะครับ ในแต่ละงวดก็จะให้มา3ชุดด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็ให้ดับคู่ล่าง3ชุดก็มีเลขดับ11 61 16นะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็เป็นดับคู่ล่างของแอดดั่งเม็ดทรายเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับคู่ล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ หลุดไป2งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดดั่งเม็ดทรายก็ให้ดับคู่ล่างมา3ชุด ก็มีเลขดับ16 60 53นะครับ สำหรับสไลด์นี้ก็เป็นดับคู่ล่าง ของแอดดั่งเม็ดทรายเหมือนเดิมนะครับจะมีทั้งหมด3ชุดด้วยกัน งวดที่ผ่านมาก็ดับคู่ล่างผ่านนะครับ ถ้าดู ข้อมูลย้อนหลังยังไม่หลุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้ดับคู่ล่างมาก็มีเลขดับ73 76 79 83 86 89 93 96 99 78 79นะครับ ต่อไปก็เป็นดับแต้มล่างนะครับเป็นเลขดับไม่น่ามาล่างนะครับเป็นเลขดับแต้มของ แอดชนะพล2งวดที่ผ่านมานะครับก็ดับแต้มล่างผ่านได้ทั้ง2งวด งวดล่าสุดให้แต้ม4ดับแต้มล่างก็ดับแต้มผ่าน สำหรับวันนี้นะครับแอดชนะพล ให้แต้ม 6 ดับแต้มล่างนะครับ ก็มีเลขดับ 06601551 2442 3388 9779 นะครับ ต่อไปก็เป็นดับคู่ล่างไม่น่าลงทุนนะครับเป็นเลขดับ2ตัวล่างของแอดสตังพาปังรวย4งวดที่ผ่านมาก็ดับคู่ล่างผ่านได้ทั้ง4งวดนะครับ งวดล่าสุดก็ดับคู่ล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดสตังพาปังรวยก็ให้ดับคู่ล่างไม่น่าลงทุนก็มีเลขดับ 914620 62 33 88 17 75 59 แล้วก็เลข04นะครับ สำหรับคลิปเลขดับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ